ครับผมสวัสดีครับ ป๋าจุ่ยฮักนะ <laughs> วันนี้ก็
นี้
จะพามาดูว่าน พญาเย็น หรือว่าภาษาของหมอยาพื้นบ้านก็เรียก ว่านผีบอก นะครับ สุดยอดครับตัวนี้ ว่านตัวนี้เป็นแบบที่ว่า
มันเหมือนพญาว่านเลยนี่ถ้าใครหาเป็นพญาว่าน
แก้ปวดฟันนะครับปวดฟันนี่หายนะครับผม
เหมือนกันแต่พญาว่าน
ซึ่งก็
จริงๆแล้วอาจารย์ว่า
สุดยอดนะครับ
คือรสชาติเนี่ย
<laughs>
รสชาติมันต้องคือว่านทุกตัวมันต้องมี
Pa-Chui นี่ก็ เคี้ยวไปแล้วทานไปแล้ว ก็เลยมาพามาดูใบดูอะไรนะครับ
พูดถึงเรื่องของพญาว่านด้วย
สำหรับว่าน พญาเย็น คือแต่ละท้องที่ก็จะเรียกไม่เหมือนกันละครับผม พามาดูกันครับ <laughs> แจ่มๆเลยครับผมสำหรับตัวนี้ครับไปดูใบต้นเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ ต้นใบของเขานะครับ ว่านพญาเย็น หรือว่า ว่านผีบอกนะครับ ว่านผีบอกนี่ก็เป็นชื่อที่หมอยาพื้นบ้านตั้งเรียกนะครับ เพื่อให้จำง่ายหรืออะไรอย่างนี้นะครับผม ให้ดูครับ นี่ครับโคลนต้นของเขาจะเป็นสีแดงสวยเลยล่ะครับนี่ ลักษณะนี้ นี่ครับใบของเขา <laughs> คือว่านตัวนี้นี่สุดยอดนะครับ เกี่ยวกับ อาการที่เราเคี้ยวเข้าไปจะเย็น นะครับ เย็นพอกลืนเข้าไปเนี่ยมันเย็นวาบลงไปทั้งลำคอทั้งอะไรเขาจะช่วยรักษาถ้าใครมีอาการแบบ คออักเสบนะครับ หรือว่า ลำไส้ที่มีแผล จนถึงกระเพาะนะครับเขาจะช่วยรักษาลงไปทุกอย่างเลย พอเราปลดทุกข์ออกมาตอนเช้าตอนอะไรเนี่ย ใครที่เป็นริดสีดวงทวารนะครับ เขาจะช่วยรักษาด้วยนะครับผม นี่ คือสมุนไพรตัวนี้นะครับ ว่านผีบอกหรือว่า ว่านพญาเย็นนี่ครับผม ก็ Pa-Chuiฮักนะ ก็มาถ่ายให้ดูนะครับ <laughs> วันนี้มาบ้านน้องชายนะครับ ซึ่งก็ มีสมุนไพรดีๆเยอะนะครับก็เลย ถ่ายให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูกันนะครับ ใน YouTube นี่แหละครับผม ยังไงก็ช่วย
อาจารย์สุชาติมีนะ
กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับผม
ไปด้วยแล้วประมาณถึงอย่างนี้แหละ
กับ Pa-Chuiฮักนะครับ จะได้ ถ่ายคลิปดีๆสมุนไพรดีๆเอามาแนะนำกันนะครับผม นี่ว่านพญาเย็น หรือว่าว่านผีบอก แก้ปวดฟัน สุดยอดครับ ไม่ถึงนาที หายครับหายปวดฟันแน่นอนครับผม
สวัสดีครับลุงโจสมุนไพรและโจฮักนักสารคามแต่คนอยู่ข้างๆผมนี่ก็คือ
สวัสดีครับ Pa-Chui ฮักนะครับ
โอ้โหหวานมากท่านผู้ชม <laughs> ท่านผู้ชมเราก็จะมีวันนี้เกี่ยวกับว่านเลย
ว่านนะครับ
เป็นเรื่องของว่าน ว่านนี้จะมีความพิเศษคือนะครับชื่อว่า
มา ว่าน
พญาเย็น
ครับผม
พญาเย็นเขาจะมีรสที่เย็นและก็
ชา
ชา อ่ะเราก็จะมาทราบเบื้องต้นก่อนเกี่ยวกับนะครับสมุนไพรชนิดนี้ท่านผู้ชมสมุนไพรชนิดนี้นะ
ครับ
บางท่านนะครับบางพื้นที่เขาเรียกว่า
ว่านผีบอก
ว่านผีบอกไม่ใช่คนไม่ใช่ผีมาบอกนะท่านผู้ชม
ครับชื่อว่านเขาก็
แต่เป็นชื่อของว่านที่ทาง
ที่หมอยาพื้นบ้านเรียกนะครับ
พื้นเพพื้นบ้านเขาเรียกกันแต่ว่าจริงๆแล้วชื่อว่านพญาเย็น ซึ่งมีฤทธิ์เย็นและก็ชา
คือ แต่ละท้องที่จะเรียกไม่เหมือนกัน
เอา Pa-Chui
ครับผม
เราพูดก่อนเนาะว่าสรรพคุณมันใช้อะไรได้บ้าง
ผมได้ยินมาว่าปวดฟันนี่ดีนักนะ
ปวดฟันเนี่ย
โอ้
สุดยอดเลยเพราะว่ามีฤทธิ์เย็นและก็ฤทธิ์ชา
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันท่านผู้ชมว่าเย็นและก็ชาเป็นยังไงลงไปถึงกระเพาะลำไส้หรือเปล่าหรือลงไปถึงปอดหรือเปล่า
จะเคี้ยวจะเคี้ยวยังไงส่วนไหน
ใช่เอาละหลังจากที่เรามารู้แล้วว่าสรรพคุณมันมีประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับโรคกระเพาะเป็นยังไงมั่ง
อืม อืม ครับ
Pa-Chui
โอ้ โรคกระเพาะก็ช่วยพวกแผล
สมานลำแผลสมานแผลในลำไส้ใช่ไหม
ใช่สมานแผล ลำไส้ด้วยกระเพาะด้วย
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
แค่ทาน
แค่ทาน
อืม
แล้วมีอะไรอีกไหมมีเด็ดๆอีกไหม
เด็ดๆก็ รู้สึกว่าลินดวงทวารก็ได้นะ
ก็คือมันเย็นไปถึงนู่นไง
ใช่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 
แต่ทีนี้นะครับท่านผู้ชม เราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ เย็นและก็ชานี่สิ
คือเน้นเรื่องปวดฟันเนี่ย
อ่าฮะอ่าฮะ
<laughs> เออแล้วก็ในลำคอด้วย
ลำคอ ถ้าเจ็บที่ลำคอแต่
อืม ใช่ใช่ใช่คออักเสบอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเราค่อยมาพิสูจน์กันเจ็บที่ลำคอแล้วก็มาถึงปอดปอดแล้วก็ลงกระเพาะลำไส้นะครับลงกระเพาะอาหารของเรานี่แหละ
อืม ใช่ใช่ใช่ อืม ครับผม
นะครับแล้วก็ไปถึงรูสุดท้ายนี่ก็คือ
<laughs> รูทวาร
โอ้โห
ที่ท่านเป็นฤทธิ์สีดวงทวาร สุดยอดครับตัวนี้
เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาพิสูจน์กันเกี่ยวกับว่านชนิดนี้
อืม
ว่านผีบอกหรือว่านพญาเย็นท่านผู้ชม
ครับผม
แล้วเราก็จะมาทดสอบกันดีไหม
ลองกินให้ดูนะครับผม
วุ้นที่หัวเห็นไหม
อืม
เอาเราดูที่หัวก่อนเราโชว์ก่อนดีกว่า
อืม
เราโชว์ก่อนดีกว่าว่าอันนี้ก็คือว่าขุดมาดิบๆนี่แหละท่านผู้ชมสดๆนะครับ
วุ้นอยู่หัวนั่นแหละ มีวุ้นที่หัวที่แมลงเจาะ
อ๋อวุ้น
คืออย่างนี้ป๋าจุ๋ย
หายไปแล้วอะฮะ
คือถ้าเราเด็ดหรืออะไรมาเนี่ยมันจะมีวุ้นสีขาวๆขึ้นมา
ถ้าเราเด็ด อืม
สีขาวเหลืองๆปนเหลืองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับทีแรกๆมันจะออกขาวก่อนหลังจากนั้นก็จะเหลืองเหมือนเมื่อโดนอากาศเข้าไปด้วย
อืมอืมอืม
นะครับเพราะว่าหัวเขามันมีสีเหลืองไง
อืมใช่ใช่ใช่
อันนี้มันเป็นหัวอ่อนอยู่นะครับเป็นหัวอ่อนอยู่เป็นต้นยังอ่อนอยู่ แล้วรากมันก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะครับ เอา ป๋าจุ่ย
นี่นี่นี่
โชว์หัว
หัว
จะสีเหลืองแบบนี้เลยด้านในนะ
หลังจากที่เราปาดหัวแก่ๆมาแล้วเราก็จะมีสีเหลืองท่านผู้ชมอุ้ยเหลืองมากเลยนะเนี่ย
เนี่ยครับ อืม ใช่ใช่ใช่
เหลืองมากเลย เพราะฉะนั้นเราก็จะมากินกันแล้วก็
ฮะ
มัน
มันเยอะไปหรือเปล่าเนี่ย
ก็ไม่เยอะมันมีสีดำอ๋อมันเป็นโพรง
อ๋อมีสีดำ มันมีโพรงเอาป๋าจุ่ย
หืม
เอาปาดออกให้ผมนิดนึงหน่อยมันมีสีดำ นะครับมันมีสีดำ
ครับ คือมันมีดินเป็นดินเนี่ย
คืออาจจะมีคนแอบหัวเราะอยู่ข้างๆเราอะนะแต่เราก็ไม่สนใจเพราะว่าเราจะทำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันว่า
ไม่ใช่ ไอ้ที่ดำนั่นคือแมงกิน
แมงกิน
ใช่
แล้วแมงตัวนั้นมันจะรู้สึกไหมเนี่ย
พอแมงกินปั๊บเนี่ยเขาจะคายน้ำเหลืองออกมาสมานแผลเอา
อ๋อ
อื ม
คือน้ำเหลืองอย่าลืมนะว่าสมุนไพรชนิดนี้มันจะมีเวลาโดนลากหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ไปสะกิดนะครับมันก็จะมี น้ำเยิ้มๆออกไหลออกมาเลยนะ
อืม
พี่จุ้ยไม่ต้องออกพี่จุ้ยเพราะเราไม่ทันคนสัญจรไม่ได้ออกเพราะว่าเราไม่ได้กลืนเราแค่เคี้ยว
เยิ้มๆไหลออกมา
อืม
ให้เฉย
เราแค่เคี้ยวแต่เรามันจะไม่กลืนนะท่านผู้ชม
เขียวแต่นี่ที่เอาออกดินมันเป็นโพรงเป็นดินไง
แค่เคี้ยว อันนี
ถ้ากลืนลงไปเหมือนท้องอยู่ไม่ครบเลย
้
ท้องจะเย็นในกระเพาะเลย
ไอ้ยะ
ไปเย็นในกระเพาะใช่ไหม
อ๋อเรากลืนน้ำเข้าไปเนาะ
ใช่เรา
อันนี้เราจะเคี้ยว ให้ท่านผู้ชม
แล้วอมไว้แล้ว
นี่ครับ
ได้รับชมกันแล้วเราก็จะอมไว้แล้วเราค่อยคายออกมาเราจะไม่กินลงไป
ไม่ต้องพูดมากเคี้ยวเลยเดี๋ยวไม่ทันกันเคี้ยวให้หมดทั้งหมดเลยทั้งหมดทั้งหมดทั้งหมดเลยทั้งหมดเลย เคี้ยวไว้ เคี้ยวให้กลัวให้แตกให้เต็มปากเลย แล้วจะรู้ว่า
อืม
สุดยอดทางไหนเดี๋ยวให้เคี้ยวก่อนตอนยังตอบไม่ได้ให้สักแป๊บนึงแล้วกลัวไป
อืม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 
อืม
อ
อืมอื
ื
ม
มอืมอืมอืม
อืม
รู้ยัง เหมือนฉีดยาชาเลยครับเนี่ย ปวดฟันหายทันทีเลยภายในแค่ ไม่ถึง10 วินาทีอ่ะ
อืมอืมอืม
ขมไหม ขม
อืม
ขมก็คือยา
อืม
อืม
แล้วคราวนี้
กลืนลงไปมันเย็นลงไปเลย
เห็นมันเลยก่อนเลย
เออมันเย็นลงไปตอนนี้ วิ่งถึงนี่แล้ว
ถึงยังถึงนี่แล้ว
อืม
ใช่
มันเย็นลงไปไง
แล้วคราวนี้พอเราคายออกมาลิ้นเนี่ยเหมือนเราไม่มีลิ้นเลย
หืม
เดี๋ยวสักพักเราเหมือนเราไม่มีลิ้นเลยเพราะมันชา
สีเหลืองเอาละทีนี้ผมก็จะมาพูดสักนิดนึง รสชาติที่เราเคี้ยวครั้งแรกนะท่านผู้ชม ไอหัวเขาเนี่ย ไอหัวที่เหลืองๆที่เราเคี้ยวไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับหัวแก่ๆนะ
เดี๋ยว
มันจะรสชาติคือขม และก็เย็น นะครับพออมไว้สักพักหนึ่งเนี่ยมันจะซ่ามันจะลิ้นเหมือนชาเลยอะ
อืม ตอนนี้
แล้วมันจะเย็นตรงถึงคอลงไป อันนี้ความรู้สึกผมนะป๋าจุ่ยเป็นไงบ้าง
เดี๋ยว ก็ถึงกระเพาะ
ตอนที่ผมกลืนลงไปนะ มันรู้ว่าวิ่งถึงไหนอ่ะ เออ แต่ตอนนี้ลิ้นผม
ลิ้นชายังลิ้นไม่รู้ใช่ชาอะไรลิ้นนะ
มันชาที่ลิ้น
ใช่ ชา
คือปลายลิ้นเราก็โดนนะ
โดนโดน
ตรงกลางก็โดนที่เราเคี้ยวเนี่ยโดนหมดนะครับเพราะว่าน้ำของสมุนไพรพญาเนี่ยพญาเย็นเนี่ยพญาเย็นชาแล้วกันท่านผู้ชม
อืม อืม
<coughs> มันทั้งเย็นทั้งชาเพราะฉะนั้นแล้ว ในการปวดฟันเนี่ย
อืม
Pa-Chui
ใช่ใช่
ทันทีเลย
มันทันทีเลยนะเนี่ย
แล้วปวดท้องนอนปวดท้องนอนกลิ้งไปกลิ้งมานี่ลุกขึ้นยืนได้เลย
คือ
นี่พูดถึงเมื่อกี้ที่ Pa-Chui บอกว่ามันลงถึงนี้ใช่ไหมอันนี้เรานี่เราถึงนี้แล้วนะเนี่ยถึงทรวงอกแล้ว
ใช่ ที่ รู้สึกได้ดีที่สุดคือมันกลืนวิ่งจากตรงลำคอเนี่ย
คือ ประมาณนี้
เออ
ถึงประมาณนี้
รู้สึกถึงตรงนี้
แล้วปากเย็นไหมในปากเย็นรู้สึก
ในปากนี้เย็น
เย็น
เย็นแล้วก็ซ่าแล้วก็
อืม
ชามันเหมือนมีเอาอะไรไป กับลิ้นน่ะ
เหมือนอมการภู
เหมือนการพูแต่ว่ามันชายิ่งกว่าการพูอีกนะ
อืม อืม ใช่
เรามาพูดถึงของเกี่ยวกับลำไส้ก่อน
อืม
นะครับ คำว่าผิดสำแดงท่านผู้ชมหลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจคำว่าผิดสำแดง
อืม
ผิดสำแดงคือการปวดท้องแน่นท้อง
ใช่ใช่ใช่
เพราะสมุนไพรชนิดนี้จะช่วยในการบำบัดอาการเกี่ยวกับพวกนี้ด้วย
อืมฮึ
แล้วที่ Pa-Chui บอกว่ามันจะลงไปถึง สุดท้าย
ทวารหนัก
ก็กระเพาะสิ่งเดียวเลย
อืม
กระเพาะก่อนแล้วลงไปถึงทวารหนักสุดท้ายใช่ไหม
ใช่ใช่อืม
ตอนนี้กระเพาะ
มันค่อยๆเย็นลงไปแล้วนะ
อืม
มันก็ค่อยเย็นลงไปแต่น้ำลายเรามันเหมือนน้ำลายสอใช่ไหมป๋า
ใช่แต่
คือมีคนขำเราอยู่นั้นเราจะเฟี้ยงสมุนไพรเนี้ยเข้าไป
คือ คือ คือตรงริมฝีปากเนี่ย
มันเย็นมันชาหมดเลย
ชา
มันชา
เออ
มันชายิ่งกว่าการพูอีกนะ
อืม
แล้วรสขมเนี่ยมันก็ยังเหลืออยู่นะ
แต่เดี๋ยวก็หาย5 นาทีก็หาย
มันเหมือนน้ำยาของอะไรนะเวลาเราปวดฟัน
5 นาทีก็หาย ลิสเตอรีน
ไม่ไอM16หรืออะไรนั่นน่ะขวดเล็กๆนั่นน่ะ
ใช่ถูกต้องเอ็มโซที่ว่าแตะตำเคี้ยวเคี้ยวแล้วเป็นแผลแมงเจาะ
เออเอาใส่สำลีมาโดนลิ้นโดนมันอย่างนั้นน่ะ
มันจะชาอย่างนั้นเลย
ใช่
ใช่
เพราะฉะนั้นแล้วป๋าจุ๋ย
หืม
ในการปวดฟันเนี่ย
โหต้องมีปลูกไว้ที่บ้านเลยแหละ
ปวดฟันไม่ถึงเอาพูดง่ายๆนะ
ไม่ต้องหรอก
พูดง่ายๆประมาณ20 กว่าวินาทีมันจะ
ใช่หายทันที
มันเพราะว่ามันจะเริ่มตั้งแต่เราเคี้ยวไปมันเริ่มทำปฏิกิริยาเร็วมาก
ต่ อยอยู่ในเขาใช่ป่ะต่อต่อยต่อใหญ่ๆต่อเขาเรียกต่อตัวต่อใหญ่ต่อแดงต่อหัวเสือ
ตัวต่ อหัวเสือ
อืม
ต่อตัวแดง
เคี้ยวแปะเลยหายทันทีเลย
อ่ะตัวนี้เคี้ยวโปะ
เคี้ยวแล้วมาแปะใช่ไหม
โปรยหายนะครับหายแล้ว
เลยตรงที่ตอหรือแตนอะไร
อ๋อ
ใช่ทันทีนะครับ
ต่อยนะ อืมนั่น
เพราะฉะนั้นแมลงสัตว์กัดต่อยท่านผู้ชมอย่างเช่นตัวต่อเข้าไปในป่าหรือแม้แต่นะตัวผึ้งตัวต่อตัวแตนแปลว่าอสรพิษทั้งหลายแหละเลย
จุด อืม ครับ อืมใช่
นะครับ
นี่ผมท้าเลยยันพรุ่งนี้ก็ยังไม่หายชาลิ้นเลย
ใช่ หืมฮะ
เชื่อดิ
อะไรจ๊ะ
อันนี้จะชาใช่ไหมอยู่อย่างเงี้ยไปตลอดเลย
โอ้
พรุ่งนี้ก็ยังไม่หายชา
โอ้
แปลว่าฤทธิ์ของการชาเนี่ยจะ
มันจะอยู่ได้หลายชั่วโมงเลย
อ้าวเดี๋ยวดู เดี๋ยวดูเดี๋ยวรู้
เอาถ้างั้นพรุ่งนี้เราอาจจะมาพูดถึงคลิปตรงนี้อีกก็ได้ในการที่เราทำคลิป 2 คนนะครับอยู่ที่บ้านเพราะว่าอันเนี้ยเราก็จะ
อืมครับ
พี่โจ
พูดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้เพราะว่า อาการชามันยังมีอยู่หรือเปล่าเพราะพรุ่งนี้เราจะเป็นพิสูจน์กันอีกทีหนึ่ง
คือมันเป็น จัดว่าเป็นว่านมหัศจรรย์นะ
แล้วตอนพอ
พญาเย็นชา
พี่โจแล้วเหมือน พรุ่งนี้ไปก็เหมือนมีอะไรนี่ครอบลิ้นเราไว้เลยมันจะเหมือนมีอะไรที่ปกป้องลิ้นเราเลย
อืม
รู้สึกรู้ได้เลย
นี่เห็นไหมครับ
เอาล่ะท่านผู้ชมหลังจากที่
ทดลองไปแล้วอืม
ป๋าจุ๋ยได้กลืนลงไปเลยใช่ไหม
เอาเนี่ยผม
อันนี้คือผมเคี้ยวมานะครับก็จะมีส่วนที่เพราะว่าก็เป็นเนื้อสีเหลืองจริงๆนะครับเนื้อสีเหลือง
ยัง อืม
แต่ว่า
นะครับ แล้วทีนี้อันนี้เมื่อกี้เราพูดถึง ลำไส้เกี่ยวกับการปวดท้องแน่นท้องนะ
ลำไส้ไปแล้วใช่ พวกแผลในลำไส้ในกระเพาะอะไรอย่างนี้อืม
ผิดสำแดงเนี่ย
อันนี้เพิ่งกินข้าวมาพูดนะถ้าไม่กินข้าวมาพูดนะโอ้โหเหมือนไม่มีท้องเลย
อ๋อ อันนี้ท้องเรามันก็ยังมีอาหารอื่นๆไง
อืมเพราะเพิ่งกินข้าวเสร็จไง
ใช่ไหมล่ะ
ผมต้องบอกว่าอย่าเพิ่งกินตอนนี้ <laughs> กินข้าวก่อน
เป็นโอ้ แล้วหายาก
นี่ ถ้าเรา พูดถึงตอนนั้นนะที่เราคุยกันบอกว่าให้กินข้าวก่อนแต่ถ้าเรายังไม่กินข้าวท่านผู้ชมจะเกิดอะไรขึ้นก็คือว่าท้องเรามันว่างอะไรก็ลงไปเลยไง
อืม อืม ใช่ลงไปเลยแล้วก็เราก็กินข้าวไม่ได้ไม่มีรสชาติไง
นี่ ป๋าเดี๋ยวนี้เย็นถึงท้องยัง
<laughs> มันตอนนี้
เริ่มแล้ว
มันก็เริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว มันเริ่มเคลื่อนตัวลงไปเรื่อยๆท่านผู้ชมแต่ว่าอาการของฟันเนี่ยถ้าหากท่านในปวดฟันผมบอกได้เลย10 วินาทีแรกที่เราเคี้ยวนะ
ครับผม หายตั้งแต่ตอนเคี้ยวแล้วล่ะ
อาการปวดฟัน
หรือ หรือใครปวดฟันอยู่สับเป็นชิ้นเล็กๆค่อยๆเคี้ยวอะไรเงี้ย
เนี่ยก็หัวแก่กันไงป๋านี่ไงเห็นปะ
ไม่ ไม่ อันที่กินมันไม่แรงหรอกเพราะว่ามันแก่สุด
อืม
มันต้องกินที่แบบประมาณนี้นี่
อ๋อ
อ่อนๆใช่ไหม
อ่อนๆประมาณนี้ใช่ไหม
นี่ ไม่นี่ตอนนี้อ่ะอันนี้อ่ะ
ก็ประมาณก็
อืม เอาลองดูประมาณนี้แล้วไหม
เอา ลองประมาณนี้นี่
อ่าลองดู
ไม่ต้องปะ
นิดหน่อยใช่ปะ
ไม่เราเคี้ยวหมดเลยให้หมดให้ทั้งหมดเลยทั้งหมดเลย
เออเออเออ
ป๋าเลย
เอาให้หมดเลย
พี่โจ
ป๋าผมให้คุณป๋าให้ป๋าหมดเลยผลลิ้นชาหมดแล้ว
อันนี้ อ๋อเป็นหมอยาต้องชิมนี่นี่คนนี้
เอาโอเคเอาครึ่งกัน
หมดเลยหมด ไอ้ตัวนี้ตัวอ่อน
อ่ะ
อ่อนนี่จะแรงกว่า
อันนี้ก็คือว่าหมอยาสมุนไพรเราก็บอกมานะครับว่า ถ้าอ่อนนะมันจะเป็นยังไงถ้าแก่เมื่อกี้แก่นะแก่
แก่ไป
เมื่อกี้มันแก่ไป
ไป อาทิตย์นี้อ่อนเราจะเป็นยังไง
จนใจ ต้องรุ่นนี้
อันนี้มันก็ยังเหลืองอยู่อ่ะ
เหลืองอยู่นะครับเนื้อหัวมันก็ยังเหลืองอยู่อันนี้หัวอ่อนนะ
ตอนนี้
หัวอ่อนก็ประมาณนี้ใช่ไหมเนี่ย
นั่นอ่อนไปครับ
อันนี้อ่อนเกินไป
อันนั้นหน่อ ไม่ใช่หัวนะ
นี่ประมาณนี้ประมาณนี้
ใช่ประมาณนั้นครับ นี่ต้องรุ่นนี้พอดี ต้องรุ่นนี้
กลิ่นแรงมาก
นี่ รสจะแรงกว่าตัวนั้น
อืม
เพราะเมื่อกี้มันแก่ไป อันนี้จะรู้ยิ่งอันนี้ยิ่งหนักกว่านั้นอีก รสชาติของหัวนะแตกต่างกัน
ขมมาก
อันนี้รู้เลยอันนี้สุดยอดอันนี้จะอย่าขายอย่าเพิ่งขายหยุดหยุด ทำหน้าไทยดีเลยเป็นหมอยา
คือมันขมมากอะท่านผู้ชม
แต่อันนี้จะออกฤทธิ์แรงกว่าอันนั้นอีกอันแก่อีก
เพราะฉะนั้นเอาอย่างนี้เราก็มาสรุปให้ท่านผู้ชมได้รับชมโหผมขมปากหมดเลย โอ้ย <laughs> แล้วทีนี้ คือ ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนว่าเดี๋ยวโจก็จะไปถ่ายต้นเนาะ
ใช่ใช่
ไปถ่ายต้นถ่ายใบท่านผู้ชมได้รับชมกันว่าแบบ
อืม ชาหมดแล้วเนี่ย
ก็พี่จุ๋ย พูดยันพรุ่งนี้แหละ
พญาเย็น
โห
พญาเย็นชาจริงๆนะครับ
หรือว่านผีบอกโอ้สุดยอดเลยกับไอ้แก้ปวดฟัน
คือ นี่ ก็คือว่า
ทำหน้าสวยๆหน่อย
อืม หรือว่าเป็น
พิธีกรทำหน้าสวยๆหน่อย
ร้อนในปาก
ใช่
หายครับนะ
แผลละมาหน้า
หาย
นี่ ปลายลิ้นชาเลย
ใช่มันช่วยกระชับพวกไอ้ร่องฟันเลย
โอ้ทำอย่างเงี้ย
แล้ว ตรงไอ้บริเวณของเหงือกเนี่ย
อืม
มันจะเย็นไปเลยอ่ะเย็นทั้ง เขาเรียกว่าอะไรนะทั้งรูขุมไอ้รากฟันอ่ะ
ร่องฟัน
โอ้โห
คือมันชาทั้งปาก
นี่พรุ่งนี้มันยังชาหรือเปล่าไม่รู้นะ
ก็บอกแล้วชาจะซอดแจ้งเลย
โอ้โหท่านผู้ชม
โอ้
ดูสินะครับ พญาเย็นชาหรือว่านผีบอกท่านผู้ชม
ครับผม
ผีไม่ได้มาบอกนะแต่ว่าเป็นภาษาพื้นเมืองที่เขาเรียกกันว่าว่านผีบอก
ก็ แล้วมีว่านชนิดเดียวชนิดที่เย็น
นะครับ
คือมีไว้ติดบ้านนะครับแก้ปวดฟัน
นี่
มีชนิดเดียว
สุดยอดเลย
มีว่านชนิดนี้ชนิดเดียวที่มีฤทธิ์เย็นชาเย็นกับชาท่านผู้ชม
ที่เย็นชา
ครับ
เพียงพอเคี้ยวไปนะ
อืม
เคี้ยวไปอย่างเมื่อกี้เนี่ยยังไม่ถึง5 วิเลยนะพอเคี้ยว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 ไปแล้ว เฮ้ยมันออกเลยอ่ะ มันชาไปหมดเลย
แค่ เคี้ยวกลืนแต่น้ำ ไม่ต้องกินกากนะครับเคี้ยวกลืนแต่น้ำ โอ้สุดยอดโอ้
เดี๋ยวตอนต้นเรื่องเราก็จะไปถ่ายใบถ่าย ลำต้นให้ดูนะท่านผู้ชมว่าเป็นอย่างไรนะครับเกี่ยวกับใบของเขาเหมือนใบขมิ้นหรือใบว่านทั่วไปหรือเปล่าเพราะว่าวันนี้เรามาคุยเรื่องของว่าน
ครับผม
นะครับว่านพญาเย็นและก็ชา
หรือว่าว่านผีบอก
เพียง5
ชื่อเขานะครับ
วินาทีเท่านั้นเอง
ปวดฟันหาย
เดี๋ยวจะหาว่าเราบอกว่าเวอร์
ใช่ครับผมเรื่องจริงครับ
นะครับ คือมันจริงเลยนี่แบบหูเราเคี้ยวแบบ
สุดยอด
คือมันมีรสที่ขมขมแล้วก็เย็นเย็นแล้วก็ชา
เออเออเออตอนนี้มันเริ่มที่กกลิ้นผมแล้ว <laughs> โคนลิ้นผมแล้ว
คือที่ไหนนะปากผมชาหมดแล้วอ่ะ
เออโอเคครับสุดยอดเลย
เนาะ เราก็จะมานะครับเดี๋ยวเราจะต้นเรื่องเราก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ
อืมนี่
ไปดูว่าลักษณะใบลักษณะของลำต้นเขาเป็นอย่างไรแต่หัวน่ะเหมือนขมิ้นมากเลย Pa-Chui
ครับผม อืม
ถ้าเอาหัวขึ้นมาแล้วก็เจาะไว้นะมันจะมีน้ำเหลืองออกมา
ครับ
น้ำเหลือง
แล้วเป็นวุ้นใสๆเลย
เอา บอกนิดนึงว่าถ้าหัวเขาอย่างนี้เนี่ยใช่ไหมฮะ แล้วเจาะอย่างเงี้ย
เอาไว้
เจาะคือทำให้เป็นบาดแผลแล้วเขาก็จะมีวุ้นสีขาวๆเหลืองๆออกมาเลย
สมานแผลตัวเอง
นะครับมาสมานแผลเพราะฉะนั้นฤทธิ์ตัวนี้นี่เองที่ทำให้เราชา
อืม
ถูกต้อง
โอเค
ลิ้นเย็นชา
เป็น
แต่ว่าน้ำลายนี่สอนะ
สอออกมาแล้ว
น้ำลายนี่สอเลย
อืมสุดยอดครับ
นะครับ โอเคนะครับเราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับสมุนไพรเอาPa-Chuiมีอะไรเสริม
ว่านผีบอกแก้ปวดฟัน
ความ
<laughs> ต้องมีปลูกไว้ประจำบ้านนะครับ
พญาเย็นและก็ชาท่านผู้ชมหรือพื้นเมืองเขาเรียกกันตามหมอยาโบราณเนาะ
ครับ
เขาเรียกว่าว่านผีบอกแต่ผีไม่ได้มาบอกแต่ว่าเขาใส่ชื่ออย่างนั้น
ใส่ชื่อเป็นกุศโลบายให้จำง่ายครับผม
นะครับ กุศโลบายนะครับผมโอเคทุกอย่างนะครับมีบริบทหมดนะครับก็คือว่าเย็นชา
อืม ใช่ใช่ ชา
ขม
โอ้โห
ซ่านะครับแล้วก็จะชาตลอดไปหรือเปล่าไม่แน่ใจพรุ่งนี้เราจะมีคลิปต่อเนื่องนะครับ
สุดยอดครับ อืม ครับผมฮะเดี๋ยวเราไปดูต้นกันครับ
นี่ มีคนหัวเราะอยู่ข้างอาจารย์สุชาติเนี่ยเดี๋ยวเราต้องเอาแบบ
อืม โอเคครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่โจจริงพี่โจมันไม่ออก